สบายมากทุกคน แก้ค่ะทุกคนครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ อ่าฝนตกตกพอดีนะคะ อากาศสดชื่น ถ้าได้เจน้ำร้อนนาวาสุดยอดทุกคน อ่าเดี๋ยวครูยะพาไปเจน้ำร้อนนะคะ โอ้ยเจน้ำร้อนที่ไหนเราก็มาเล่กันเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่สามแยก โลจังกระอ่าเซแยกแล้วไม่ใช่สามแยกตุยตุย เซแยกโลจังกระนะคะมาจากกรุงราแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป อ่า ไม่รู้ว่า ระยะทางเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาเลยอ๋อแล้วมีไปแล้วแต่มันไม่บอกว่ากี่กิโล เดี๋ยวเรามาลองเลขกันนะว่ากี่กิโล เส้นทาง ข่าว ไม่แน่ใจว่าเป็นนุ่นดำ ตลอดสายไม้นะคะเพราะว่านี่ก็เป็นการมาครั้งแรกเหมือนกัน อืมแต่ว่านุ่นนุ่นนี่เขาน่าจะเพิ่งทำทุกคน น่าจะแบบลาดซ้ำเลยวันนั้น อุ้ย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  เห็นอากาศมัน ขมุกขมัว <laughs> อากาศมันเย็นๆนะคะทุกคนถึงกะพอดีแค่รถมาจากกระบี่นะคะก็เลยว่าอ่ะลองแวะเลยทางไหนเนี่ยลองแวะเลย สักทีเพราะว่า อ่านอ่านอยู่ไล่วันนัดเลยไม่ถึงสักทีนะคะรอบนี้ก็เนี่ยเรามาถึงไปด้วยกันนะคะ อุ้ย สองข้างทางส่วนหมากา ส่วนยาง ส่วนยางสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาเกือบเกือบสองโลได้เลยซะ
ไม่ไม่ ไม่
โอ้ตรงนี้มีสวนใคร สวนตะไคร้นะคะ น่าจะตัดรอ รอคนมารับ โอ้ยอากาศดีมากทุกคนนี่มีป่าเลยตอนนี้ เส้นทางโอ้ยสองข้างทาง สีเขียวสดชื่นเรากำลังจะ ขี่รถเข้าไปหาเขาเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่มีป้ายเลยเด้หลังจากที่เห็นป้ายตรงปากทางเข้ามานิดนึง ถึงกับมาลุ้นมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า
มาช่วงลง
คนเยอะมากนะคะโอ้ตอนนี้เราก็เห็นป้ายแล้วนะคะทุกคนบ่อน้ำร้อนโหลจังกระนะคะตำบลคลองเลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงทุกคน อ่าเดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อน
เออหนักไม่
ถึงลงเลยนะว่า
เออมีบางคนเขาจะว่องบางมีไปนั้น
อืมเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านตรงนี้นี่สุดยอดนั่นเลยอ่ะอิจฉาเลยทุกคน นี่บ่อน้ำร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนฮะถึงเรามาลง ไปสำรวจกันเลยว่า
ไปปักในไม่ไปมันหนักไหม
อืม โอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวลงรถก่อนทุกคนพอลงจากรถนี่คือ ได้กลิ่นอาย ความร้อนขึ้นมาเลย เดี๋ยวมาเลยนะว่า มีอยู่น่าจะมีแค่บอร์ดนี้บอร์ดเดียวทุกคนเนี่ย เออ มีแค่บอร์ดนี้บอร์ดเดียว อืม มีแค่บอร์ดเดียวนะ พอตรง มันก็จะมี ทางลงนะคะทางลงสองทางทางนี้แหละก็เนาะค่ะทางลงทางลงสองทางนะคะทุกคน ซึ่งกะ ฝั่งนี้คงจะเป็นน้ำที่แบบว่า ระบายเข้าระบายออก เนี่ย ไอรอนขึ้นมาไม่มากนะคะแต่ว่าไอรอนไอรอนร้อนขึ้นมาแล้วแต่ไม่มากเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินลงไปเลยนะ ลงไปเลยทุกคน อ๋อเหรอ <laughs> บันไดสูงนัดแต่ละคัน อ่าลองเลยว่าร้อนขนาดไหน โอ้ โอม น้ำร้อน แต่ว่า ในความรู้สึกคือถ้าว่าเทียบกับเท น้ำพุร้อนเค็มที่กระบี่อะค่ะทุกคน เทนูร้อนว่า อันนี้ร้อนร้อนไม่มากมันเทมันเทกระบี่นะมันเทคลองถมอะน้ำพุ น้ำพุร้อนเค็ม ถ้ากับเขาใจส้นนี่
ก็อย่ารุ่นนอนเล็บเลย
เขาชนร้อนเขาใจส้นร้อนว่ากัน อ่านี่ร้อนไม่มากนะร้อนกำลังน่า น่าเชพอดีเลยโอ้น่านังมาก
หลังแล้วกัน
ถึงนี้ตรงนี้มันก็จะเป็น น้ำเนี่ยค่ะ ระบายเข้าไม่รู้เลยนะเข้าทางไหนออกทางไหนเพราะมันมีอยู่สองทาง เนี่ย มีทางนี้ทางหนึ่งแหละถึงกับฟังนัวค่ะทุกคน
ทางเขานะ
เนี่ย
ตอนนี้ไม่ลงไปช่วง
เออกันนู้นไอ้นี่ไอ้นู้นน่าจะเป็นทางออกนะคะเป็นน้ำน้ำไหลออกตรงตรงนี้คือน้ำไหลเข้า อ่าเนี่ยไหลไหลเข้านะทุกคนนะนะเพราะว่า คือเห็นลักษณะแบบมันน้ำไหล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 มาพันนี้ อันนี้ไหลเข้าถึงนู้นไหลออกมันจะเป็นระบบน้ำไหลเวียนนะคะ มีแค่บ่อเดียวนะคะมีแค่บ่อเดียว อ๋อเนี่ย
ระวังเลยนะ
นี่น้ำไหลออกจริงทุกคน เขาทำ
มันว่ายิงเมื่อธรรมชาติ
เออเขาทำให้น้ำไหลเวียนได้นะคะ บริเวณโดยรอบก็เนี่ยทุกคนเลย คือสะอาดอ่ะ ครูยะก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดูแลนะคะแต่ว่าสะอาดมากในสระใน ในสระในน้ำในตรงนี้ก็คือสะอาดบริเวณรอบๆนี่คือใบไม้อะไรนี่คือไม่มีเลยทุกคนเลย แววมาเลยค่ะ เนี่ย คือแววมาเลยไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีใบไม้อะไรเลย พูดถึงนะคะบรรยากาศก็โอเคแล้ว สะอาดดีแหละถึงกา เออเหมาะสำหรับมานั่งเชตัว เล่นน้ำได้เพราะว่าคนไม่เยอะนะคะ อ๋อ สบายมากทุกคน มีศาลาให้ หลบฝนกันทุกคน อืมเดี๋ยวพาไปเลยห้องน้ำนะคะ ว่า ห้องน้ำ สบายสักขนาดไหน นี่ ไม่รู้น้ำไหลไหมนะ อ๋อมีแยก ซ้ายมือเป็นห้องน้ำหญิงแล้วก็ขวามือเป็นห้องน้ำชาย ก็ ขออนุญาตแช่น้ำก่อนสักแป๊บนะคะ บ่อน้ำร้อนโลจังกระตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงทุกคน รอทุกคนมาเยี่ยมเยียน